สวัสดีครับ จากร้านบายพาสเบาะนะครับผมคันนี้เชฟโรเลตนะครับ Trailblazer นะครับผมลูกค้าเปลี่ยนเป็นเบาะหนัง All New Isuzu X Series นะครับผม 2024 นะครับ ไฟฟ้าด้านคนขับปรับไฟฟ้าอยู่ 10 ทิศทางนะครับผม เลื่อนหน้า ถอยหลังครับ ยกหน้า เอาหน้าลง อันนี้ยกทั้งตัวครับ เอาลง เอนนอนครับ แล้วก็เพิ่มเติมมามีดันหลังครับ ตัวนี้สังเกตตรงกลางนะครับผม อันนี้พอง อันนี้ยุบครับผม อันนี้พองขึ้นครับ อันนี้ยุบนะครับผมประมาณนี้เบาะสภาพใหม่กริบเลยนะครับผม ด้านหลังมีกระเป๋าให้ครับสองข้างเลย ซ้ายและขวามีที่แขวนของด้านซ้ายให้ เดี๋ยวมาดูด้านซ้ายนะครับผม ด้านซ้ายด้านคนขับปรับไฟฟ้าอยู่ 10 ทิศทางเหมือนกันครับ 10 ทิศทางทั้งซ้ายและขวาเลย ถอยหลังครับ เดินหน้า อันนี้ยกหน้าครับ เอาหน้าลง ตัวนี้ยกทั้งตัวครับ ยกสูงทั้งตัวเลย เอาลง ปรับเอนนอนครับ ตัวนี้ด้านหลังครับผม นี่ยุบ นี่พอง สังเกตปีกเบาะก็ได้นะครับเห็นไหม การแปลงขาติดตั้งครับ ต่อเหล็กจากเบาะไปหารูเดิมของรถนะครับไม่ได้เจาะรถเสียหายนะครับรับประกันดูแลให้หลังการติดตั้ง ยังไงฝากเพจร้านด้วยนะครับบายพาสเบาะชลบุรี 085-090-3855 ขอบคุณครับ